รู้ให้ไวดูก่อนใคร กด Subscribe ข่าวช่อง 8
วันนี้จะพาไปชิมของดีของอร่อยที่หาดใหญ่ ไม่ธรรมดาเลยแอบกระซิบเพราะเป็นโตเกียวยักษ์เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะ ส่วนจะใหญ่ขนาดไหนอร่อยแค่ไหนให้เจ้าของร้านฝากร้านเลยค่ะ
ที่ร้านเริ่มต้นเปิดเลยก็จะเป็นร้านขนมโตเกียวค่ะ ตั้งแต่แรกเริ่มเลยอะไรเงี้ยค่ะ ชื่อร้านโตเกียวยักษ์ท่าเคียนค่ะ เมนูมันจะมีหลากหลายมาก เอาจริงๆเนี่ย มันเป็นการประยุกต์จากโตเกียวยุคแรก ๆเลยนะคะ เมื่อก่อนก็จะเป็นชิ้นละบาท2 บาท มีไข่นกกระทาไก่สับหรือว่าหมูสับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าพอมาเป็นยุคนี้มันก็จะมีหลากหลายขึ้น อย่างมี ไส้กรอกไส้กรอกก็จะมีไส้กรอกชีสมีลมควันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีปูอัด มีไก่สับอะไรเงี้ยค่ะ เยอะแยะค่ะ อย่างที่ร้านก็จะมีเมนูไส้เค็มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 16 ไส้นะคะ ไส้หวานนี่ก็จะประมาณ 3 ไส้นะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกกันอะไรเงี้ยค่ะ
นี่เลยค่ะ ร้านโตเกียวยักษ์ท่าเคียนหาดใหญ่นะคะ ขายขนมโตเกียวยักษ์ชิ้นใหญ่จุใจมีให้เลือกตั้ง 20 กว่าไส้นะ แล้วตัวแป้งก็เป็นสูตรเฉพาะหอมกรอบมาก เมนูแนะนำวันนี้ก็คือโตเกียวยักษ์ทะเลพิซซ่านะสำหรับคนรักสุขภาพก็มีโตเกียวสลัดให้เลือกอร่อยหลากหลายสิ่งอย่าง เริ่มต้นคือ 25 บาทไปจนถึง 60 บาท อยากชิมแวะไปได้เลยที่ร้านโตเกียวยักษ์ท่าเคียน ตั้งอยู่ที่สี่แยกท่าเคียนควนลังหาดใหญ่ที่สงขลาค่ะ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะคะ 091-823-5934 Facebook โตเกียวยักษ์ท่าเคียนหาดใหญ่ค่ะ
ครับผม
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม